วันนี้พา PFC มาดูเด็กๆนะคะ มาดูเด็กๆป่ากล้วยแม่เขาได้ยินเสียง เด็กๆก็จะอยู่ตรงนี้ เขาจะวิ่งเล่นกันแถวนี้ค่ะ อันนี้เขามาตัดใบกล้วยก็เลยโล่งหน่อย เด็กๆ มาลูกมา
โอ้
เด็กๆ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 นั่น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 
ย โอ้
นั่นเจ๊
ยโอ้ยหนูโอ้ยทำไมหนูอย่างนี้อะลูก
มาลูกมาลูกมาเร็ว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 
โอ้ ย โอ้ยทำไมอย่างนี้ลูกโอ้ยอยาก้ไปด้วยโอ้
โอ ย ค่ะ
ยโอ้ยเลี้ยงไหนโต
น่ารัก
เลี้ยงไหนโต ตัวใหญ่เหมือนพี่เขาไหมนี่
เออ
ตัวใหญ่เหมือนพี่ฉาบไหมนี่โอ้ยปุกลุกปุกลุกจังเลยลูกเอ
เอาปุกลุก้ปุกลุก
ย อืมทำไมอย่างนี้ทำไมขี้เหร่จังเลยตัวเองขี้เหร่จังเลยอืมอืม
มาลูกมา มาลูกมาตึ๊บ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 น่ะมาแล้ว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 
อืม อือนั่งใครนั่งใครมาลูกมาเร็ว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 
นั่นนั่นแหละค่ะที่ออยถ่ายให้ดู นี่แหละค่ะนี่นะ
เออมามาลูกมาแล้วอู้
โอ้ย
คนเก่งไงเนี่ยเอ้ยทำไมอย่างเงี้ยลูกโอ้ย
แล้วก็ เออเจ้ากล้วยกวน
อืม
โอ้ลูกมาก้านกล้วย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอยากไปด้วย
อยากไปด้วย
อุ้ยอยากไปด้วย
พาหนูไปด้วยนะครับ
อุ้ ยไปกล้วยเหรอเนี่ย
การกล้วยนี่แหละค่ะการกล้วย
นี่อะไร อืม
การกล้วย มาลูกมา
อุ้ย
มาลูกมาลูกอันนี้เจ้ากล้วยกวนมาลูกมา มามา มากล้วยต้มมาเนี่ยลูกมา มามาลูกมา มาพากันมาเนี่ย อันนี้ค่ะ นี่ที่ออยถ่ายให้ดู
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่เจ้ากล้วยกวน
ใช่ไหม
นี่แหละ นี่เจ้ากล้วยกวนอะตึกลุกตึกลุกตึกลุก
โอ้โอ้ยแล้วตอนนี้ผู้หญิงเหรอคะ
นี่ค่ะ ผู้หญิงค่ะ มีมีผู้ชายตัวเดียวตัวเนี้ยนี่ค่ะ เหมือนเจ้าฉาบอืมเจ้าฉาบเลยเหมือนเจ้าฉาบ <laughs> มาลูกมา
อืมโอ้หนูจะไปด้วยหมดนี่ตายเลย แม่ไม่มีสวนอยู่เลยลูกเอ้ย ถ้าแม่ถ้าแม่มีสวนใหญ่ๆสักสี่ห้าไร่แม่จะเอาหนูไปหมดเลยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้ป้ายินค่ะที่ช่วยดูน้อง
อ๋อค่ะ
ให้ข้าวให้นะ อุ้ยดูนะ
อุ้ยหนูจะไปด้วยเหรอลูกอุ้ย
อุ้ยน่าสงสารแท้ดูดิ
อุ้ย อุ้ยอืม
กล้วยต้ม
อืม
อืม
ไอกินแล้วเขาก็พากัน
กล้วยนึ่ง
ฝนตกนิดเดียวเขาก็เข้านอนต้รงนั้น
โอ หนูน่ารักจังเลย
จ้ะ
แม่เขาอยู่นู่น
ทำไมหนูขี้เหร่เลย
นี่ค่ะ
อือทำไมหนูขี้เหร่จังเลยลูก
อันนี้น่ารัก
เออติดตามตั้งแต่งวดแรกแหละงวดแรกก็ไม่ได้ งวดนี้ก็เลยต้องรีบโทร
ไอ้ตุ้ยตุ้ยไอ้อาจารย์จ้าได้ยินนะโอ้ยโอ้ยมาแล้วมา
อุ้ยปลุกลุกดีจังเลยอะ อุ้ย
กล้วยกวน
แล้ว โอ้ย
อุ้ย
เอามานี่ลูก
ทำไมหนูขี้เหร่อย่างนี้
อันอันนี้เจ้ากันกล้วย
มานี่ครับ
หืม
มานี่มานี่
กันกล้วยปุ๊กลุก กันกล้วยฉลาด ชอบคาบของด้วย
อืม โอ้หนูจะกัดสายสิญจน์นี่ลูก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เราพาพี่เขามาดูนะคะ มาดูเด็กๆนะคะ พี่เขาติดต่อมาแล้วก็อยากมาดูเด็กๆเมื่อกี้ก็ไปดูกล้วยแขกกล้วยฉาบด้วย
ที่อันนี้ค่อยโต ค่อยโตแล้วค่ะอันนู้นค่อยโตแล้ว
ดูดิ อยากให้น้องมีบ้านครบ แต่ก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ค่อยๆหาไปลูก
เจอคนจิตใจดีน้อยทุกวันเนี้ย
ค่ะ
ให้จะได้ยินก็วิ่งเซล
บางคนเขาอยากได้น้องนะคะ อยากเลี้ยงน้องแต่ก็อยู่ไกล
ค่ะ
อยู่ไกลบางคนยอมเออให้ให้ส่งน้องไปนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นเนาะเป็นเป็นยังไงก็คือยังไม่ได้คุย
ค่ะ หนูทำไมอ้วนปุกลุกจังเลยลูก
นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยการกล้วย
อืม อู้อยากได้หมดเลยแต่ว่าแม่ไม่มีที่วิ่งเด่นลูกเอ
การกล้วยที่อ้อน
เจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจ้า
้ยแม่มีที่ให้หนูวิ่งเล่นลูก ปุกลุกปุกเล็กปุก
นี่นะคะ
เจ็บ
ลุกเออ
เนี่ยที่ส่งให้ตอนแรก เจ้านี่เจ้านี่ตัวจัดอ้วนจะม่ำเลยเหมือนพี่เขา
อันนี้มันเป็นแฝดนะคะ
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ผู้หญิง
อืม
อืม
อ้อนเก่ง
เพราะว่าพี่เลี้ยงผู้หญิงไง
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงในรถ
อื
หนูไปอยู่กับแม่ลูกเนาะ
ม อืมยี่ดูทำหน้า
อยู่กับแม่ อืม
ทำหน้าขี้เรแท้
หนูไปด้วยหนูอยากไปด้วยพาหนูไปด้วยนะคะ
ขี้เรแท้ลูก โอ้ยไม่ต้องกัดเลย
ก้านกล้วย
เลียอะไร
การกล้วย
ทำไมหนูปลุกลุกจังเลยลูก
นักหนา หืม
โอ
การกล้วย
้ยอุ้ย
นี่ค่ะ
หนู
นี่อมปุมปุย
การกล้วยกล้วยกวน
อืมไปทำอะไรมาเนี่ยตัวเองเกิดเป็นหมาเนี่ยฮะเออไปทำอะไรมาเนี่ยหนูเกิดมาแค่ชาตินี้ชาติเดียวนะลูกนะ
ดูดิ
โอ้ยดูอยากไปด้วย โอ้ยตายเลย ตายเลยแม่น่ะ
เออ เออ
อุ้ยทำยังไงไปหมดนี่ฮะ
ถ้าได้ทำมันแม่มันก็ต้องดูแลเลยเพราะ
ก็
ใช่
เขาไปนอนอยู่นู่นแล้ว
อืม
มื้อมื้อเที่ยงเขาไปนอนเล่น ให้เขากินเสร็จเขาก็ไปนอน
เดี๋ยวหลังจากเอาให้น้องเหลือประมาณตัวสองตัวก็จะทำหมันแม่เขาเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้จะกลัวจะแม่เขาจะไม่มาแล้ว ถ้าไม่มีลูกอยู่
อ่ะ
ดูดิ
หนูจะกัดนี่ลูก
ดูดิ อันนี้เจ้าเจ้ากล้วยกล้วยกล้วยนึ่ง <laughs> เจ้ากล้วยนึ่ง
โอ้ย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 
กล้วยกวนก้านกล้วยอู้ก้านกล้วยนี่
หืมอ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 ืม
กวนเข้านะลูกฮะ
อืมหนูจะไปกับแม่นี่
ไปไหมลูกไปไหม
ไหนโอ้ย ออกแล้ว
โอ้ดูทำหน้าโอ้อยากไป
สีตาออกแล้วครับ
การกล้วยอยากไปด้วย พากันกล้วยไปด้วยนะคะ
อาสีตาออกแล้วครับอาสีตาออก นี่นี
หนูไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ
่ เออ
หึกล้วยกวนกับก้านกล้วย
เหลือ
กล้วยกวนกับก้านกล้วย
อืม
จะไปอยู่บ้านใหม่แล้วค่ะ
ไป
เอาจ้าลูก
บ๊ายบ
บ๊ายบา
bye
าย
ย
bye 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 เนาะ
โอ
bye bye พวก้พี่พวกน้องเขา
นางฉานะ
น่าสงสาร
ก่อน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะ
เอ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไร เป็นไรเอาหยอกกัน
อ่ะไปลูกไป
ใช่
ไป
ใช่
เดี๋ยวก็ถึงเวลาเอานมเอาข้าวมาให้เขากินเขาก็
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ได้ยินแต่เสียงเขาก็วิ่งออกมาแล้ว
บ๊ายบาย เดี๋ยวพวกหนูเดี๋ยวแม่มานะลูก
อาหนูอยู่ตรงนี้แหละลูกมา
เดี๋ยวแม่มาบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยนางสารออกเลย
น่าสงสาร ค่ะลูกเดี๋ยวหนูก็มีบ้านลูกเดี๋ยวหนูก็มีบ้าน
เอ
เดี๋ยวแม่มาดูแลพวกหน
อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนูลูกอยู่ตรงนี้แหละอาหนูอยู่ตรงนี้แหละลูก
โอ้ยดูดูพี่เขามา
นี่อยู่ตรงนี้มาเดี๋ยว
ไปลูกไป
มามามา
ไปแล้วนะคะ น้องก้านกล้วยกับกล้วยกวน โอ้โหเหงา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 
ไปช่วยขายเองมาทำไมไปแล้วแล้ว
กล้วยไข่มาดูน้อง
เอาเดี๋ยวเปิดฝั่งนั้น
ดูน้องนี่
จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
โอ้ย โอ
นี่
้
หนูไม่เอาลูกมี
อุ้ยแม่
รักน้องนะลูก
จ้าจ้า
หืม
จ้าเอ
รักน้องนะคะ
จ้าเอจ้าเอ
ไปไปอยู่ในตะกร้าเล
น้องไปอยู่ด้วยนะคะ
ย
น้องไปอยู่ด้วยนะคะ โอ้ย
ฮัลโหลดูเขามองเขามองน้อง
โอ้ยเป็นตานี่ดิ
รักน้องนะลูก
นี่นี
อ่ะ
่
อ่ะอ่ะอ่ะจุ๊บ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 
เอ้ไม่
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
เอ้ยอย่า
เออดมดมเลย
อืมแม่รักหนูเหมือนเดิมหรอกแม่รักหนูเหมือนเดิม
อย่าทำน้องนะ อย่าทำน้องนะ
เอาขายขายมาส่งน้อง
สงสารน้องนะ รักน้องนะลูก
โอ้ไข่มาส่งน้องนี่ลูก
ขายมาส่งน้อง
เออ เอ
บ๊ายบายไปลูกปะ
อ แหน่ไม่ต้องหรอก
เอ๊หนูไม่เอาลูกไม่เอา
โอ้
ไปอยู่บ้านใหม่ขอให้มีความสุขนะลูกนะ เดี๋ยว add ไลน์พี่ลำพองไว้
หมูแดงนะ
ก็เอ
ด้วย จะได้ติดต่อกัน จะได้อัปเดตว่าเป็นไงบ้าง
เอาบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบายครับไหว
หนูไม่เอาไม่เป็น
เออ
แหม คนสวยเนี่ยดุจริง ๆ เลย
กลับแล้วค่ะโนด
เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
จ้า
ออกออกทางนี้ ออกจากทางเดิมก็ได้
ทางเดิม
ทางนี้ค่ะ แล้วเราตรงไปโรงเรียนหลมค่ะ ถอยหลังได้เลย
มานี่เลย มานี่ครับมานี่ครับมาได้ไหม
อืมแล้วถอยบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บายบายจ้า
โอ้
เอ๊
ไปแล้ว